안녕하세요 제 이름은น้ำแดงฮามิตะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Good Morning Thai Fight นะคะในวันพุธกับช่วงสาระกับน้ำแดงค่ะ วันนี้นะคะน้ำแดงก็มีสาระดีๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเรื่องควาเตี้ยนที่เป็นการแต่งหน้าของสาวๆในยุคราชวงศ์ถังของจีนกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้น้ำแดงก็จะนำแฟชั่นจากฝั่งเกาหลีมาฝากทุกคนกันบ้างค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องแฟชั่นการแต่งหน้านะคะ แต่เป็นแฟชั่นทรงผมของสาวๆในยุคราชวงศ์โชซอนกันค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องจักรวรรดิโชซอนกันก่อนนะคะ ราชวงศ์โชซอนเนี่ยค่ะก็เป็นราชวงศ์นึงที่ปกครองของเกาหลีนะคะ โดยปกครองเกาหลีมากว่า 600 ปีเลยทีเดียวล่ะค่ะ รวมพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นก็ 27 พระองค์ค่ะ ซึ่งกว่า 600 ปีเนี่ยราชวงศ์โชซอนก็จะได้รับอิทธิพลการแต่งตัวหรือว่าแฟชั่น จากหลายดินแดนเลยล่ะ หลักๆก็ประเทศจีนเนี่ยแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำแดงก็จะพาทุกคนไปชมกับแฟชั่นโชว์ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปชมกับสาระดีๆ เกี่ยวกับทรงผมในราชวงศ์โชซอนกันค่ะ ทรงผมของสาวๆ ชาววังโชซอนนะคะ จะอิงรูปแบบมาจากราชสำนักโครยอค่ะ ซึ่งราชสำนักโครยอเนี่ยก็เป็นราชวงศ์ก่อนหน้าที่จะเป็นราชวงศ์โชซอนนั่นเอง ซึ่งราชวงศ์โคยอเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากราชวงศ์หยวนของจีนอีกทีค่ะแหมซับซ้อนจริงๆ สาวๆ ชาววังโชซอนเนี่ยจะใส่วิกผมเปลียที่เรียกว่าคาเชค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ การใช้เครื่องประดับคาเชเนี่ยก็จะมีนัยยะว่ายิ่งวิกใหญ่แปลว่ายิ่งสวย ยิ่งรวย ยิ่งไฮโซค่ะซึ่งไอ้เจ้าวิกผมคาเชเนี่ยมันก็มีหลายทรงนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ทรงแทซูค่ะ เป็นทรงที่สงวนไว้สำหรับพระมเหสี หรือว่าชุงจรมาม่า และพระชายารัชทายาทหรือว่าพินกุงมาม่า เอาไว้ทำเวลาการพระราชพิธีค่ะ ซึ่งถ้าติดซีรีส์นะคะ ก็จะยกตัวอย่างจากซีรีส์ค่ะ เช่นจางอกจองค่ะ ตอนได้รับตำแหน่งเป็นพระมเหสี จากเรื่องจางอกจองตำนานรักคู่บัลลังก์ก็จะทำทรงนี้ค่ะ ทรงที่ 2 ทรงออยมอรี อันนี้เป็นทรงผมปกติของในฝ่ายในค่ะ บรรดาพระมเหสี พระสนม พระชายา หรือว่านางในระดับสูง ที่เรียกว่าสังกุงนั่นแหละ ก็จะทำทรงนี้กันค่ะ แต่ความใหญ่แล้วก็ความอลังการของปิ่นปักผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามความไฮโซของแต่ละคนค่ะ เช่นพระมเหสีเนี่ยก็จะมีวิกผมที่ใหญ่หน่อย แล้วก็ปิ่นปักผมที่อลังการหน่อย พระสนมก็จะลองมา ซึ่งเราก็จะดูได้จากซีรีส์เกาหลีย้อนยุคทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดจังกึมจอมนางแห่งวังหลวง หรือว่า The King and I บันทึกรักคิมชูซอน สุภาพบุรุษมหาขันทีค่ะ ทรงที่ 3 ทรงออนจุนมอรี ซึ่งเป็นทรงปกติของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว อันนี้ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับออยมอรีค่ะ แต่จะไม่มีหมอนเล็กๆตรงกลาง ต่อมาค่ะ ทรงที่ 4 ทือเรมอรี อันนี้เป็นทรงผมสำหรับคีแซงค่ะ แอะคีแซงคืออะไร คีแซงเนี่ยก็เป็นนางโลมชั้นสูงในยุคนั้นนะคะ ซึ่งทรงผมแบบทือเดมอรีเนี่ยก็จะเป็นแบบวิกแบบเอียงๆหน่อย ถ้าเป็นตัวอย่างจากซีรีส์นะคะ น้ำแดงขอยกตัวอย่างเป็นบทชุนฮงค่ะ เป็นตัวละครที่เป็นกีแซงจากเรื่อง Time Slip Dr. Jin หมอข้ามศตวรรษค่ะ ทรงผมในราชสำนักโชซอนนะคะ ก็เป็นแบบนี้เรื่อยมาค่ะ จนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในสมัยพระเจ้ายองโจ กษัตริย์ลำดับที่ 21 ของราชวงศ์โชซอน ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูซีรีส์เรื่องทงอีนะคะ ก็กษัตริย์องค์นี้ละค่ะเป็นลูกชายของทงอี ใช่ค่ะ เด็กตัวเล็กๆที่เราเจอในเรื่องนั่นแหละ หรือถ้าใครเคยดูซีรีส์เรื่องแฮชิปกปักรักยุติธรรม พระเอกของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือพระเจ้ายองโจเนี่ยแหละค่ะ แอบกระซิบนิดนึง เรื่องนี้มีใน Netflix ด้วยนะคะ นอกเรื่องไปไกลค่ะ กลับมากลับมากลับมา พระเจ้ายองโจเนี่ยก็ประกาศห้ามราชสำนักใส่วิกผมคาเชค่ะ เพราะว่ามันไม่ดีกับกระดูกคอ แถมยังเปลืองอีกต่างหาก รับสั่งว่าให้ใช้ทรงผมชอบจีมอรี เป็นทรงผมแบบมวยเสียบปิ่น ซึ่งก็กลายเป็นว่าปิ่นเนี่ยจะเป็นเครื่องบอกความไฮโซของแต่ละคนไปค่ะ เช่น พระมเหสีเนี่ยก็จะเป็นปิ่นทองลายหงส์พระสนมก็จะเป็นปิ่นทองลายผีเสื้อ ส่วนสตรีผู้ดีทั่วไปก็จะเป็นปิ่นหยกหรือว่าปิ่นเงินค่ะ ทรงผมมวยเสียบปิ่นเนี่ยก็จะเห็นได้จากซีรีส์หลายเรื่องเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทงอีจอมนางคู่บัลลังก์ Seven Day Queen 7 วันบัลลังก์รักราชินี หรือเรื่อง The Moon That Embracing the Sun จันทราโอบอาทิตย์ค่ะ ส่วนวิกผมคาเชเนี่ยก็จะเหลือแค่ iquezang หรือว่านางลมเท่านั้นค่ะ ที่ยังใส่ได้อยู่ เรามาพูดถึงสาวโสดกันบ้างนะคะ สตรีที่ยังไม่ออกเรือนในยุคนั้นเนี่ยจะทำทรงผมทาฮึนมอรี เป็นทรงผมสำหรับเด็กผู้หญิงจนกระทั่งเริ่มแตกเนื้อสาว จนกว่าจะออกเรือนค่ะ ทรงนี้จะถักเป็นเปียยาวแล้วก็ผูกด้วยริบบิ้นที่เรียกว่าแทงกีตรงปลายผมค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าองค์หญิงที่ยังไม่ได้ออกเรือนทั้งหลายที่อยู่ในวังเนี่ยก็จะทำทรงนี้เช่นกันค่ะ ก็เช่น องค์หญิงเฮมยองจากเรื่อง My Sassy Girl องค์หญิงตัวร้ายกับคุณชายเจียมเจียมนางเอกก็จะทำทรงนี้เช่นกันค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ กับสาระที่มาจากการติ่งซีรีส์ของน้ำแดง เอาไว้คราวหน้าถ้าน้ำแดงมีอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ทุกวันพุธเวลา 10 โมงเช้าค่ะ กับช่วงสาระกับน้ำแดงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ